หวานคำพรนะครับเป็นโอ้โหนี่ก็ไม่น้อยนะมีริดสีดวงมีโรคกระเพาะมีภูมิแพ้อันไหนมาก่อนมาหลังครับ
ภูมิแพ้มาก่อนค่ะ
ภูมิแพ้มาตั้งแต่
แต่ได้10 กว่าปีอะค่ะ
เป็นอะไรฮะแพ้อะไรฮะ
แพ้ทุกอย่าง
อากาศ
แพ้อากาศแพ้ฝุ่น
ฝุ่น
แพ้แสงแดดเลย
แสงแดด
ค่ะ
เวลาแพ้แล้วเป็นยังไงฮะเวลาแพ้ที
จะฝ้าจะมองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ
ฮะมองไม่เห็นเลยเหรอฮะ
ค่ะ
ตาจะฝ้าเลยเหรอ
ฝ้า
แล้วจริงๆแล้วคุณหวานทำงานอะไรฮะ
ทุกวันนี้แหละค่ะ
เออที่
เกี่ยวกับจูแอร์นะคะนวดสปาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อทำสปา
ค่ะ
คอยนวดคอยบริการ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเวลาอยู่กับแอร์
ก็ จะแสบตาตาจะก่ำเลยแหละจะแดงแบบแดงก่ำไปเลยอะไรเงี้ย
เหมือนคนน้ำตา
ตา
ไหล
ไหลค่ะ
แล้วต้องทนทำไปเรื่อยๆมีขึ้นที่อื่นไหมฮะแพ้ที่อื่นไหมฮะ
ทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะขึ้นตรงเนี้ยขึ้นคิ้วขึ้นหัวขึ้นอะไรจะปวดหัวปวดอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ผิวมีไหมฮะ
ที่ผิวก็จะมีผื่นมีอะไรเงี้ยค่ะคือจะเป็นผื่น
อืม อย่างนี้คือแพ้แบบขั้นไหนฮะอาจารย์ฮะอย่างนี้พอจะวินิจฉัยได้ไหมฮะ
อันนี้วินิจฉัยหนักเบานี่ต้องให้แพทย์เป็นผู้วินิจฉัยแต่ของเขานี่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะ
อืม ครับ
คือเป็นแทบทุกส่วนเลยก็เรียกว่าแพ้หนักเหมือนกันนะฮะ
อืมอืมตอนนั้นคุณหมอบอกยังไงฮะถ้าแพ้ก็
ก็ทานยาแก้แพ้ลด
ทานยาแก้แพ้ไปเรื่อยพอแพ้ก็ทานพอแพ้ก็ทาน
ทานยาแก้แพ้ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพอทานปุ๊บมันจะง่วง
ง่วงจะทำงานไม่ได้
ก็ทำงานไม่ได้แล้วทำไงฮะ
ก็จะนอน
อ้าวแล้วโรคกระเพาะมาตอนไหนฮะ
โรคกระเพาะก็มาประมาณได้10 ปีอะค่ะ
โอ้ทั้งสามสี่อย่างนี้มาเป็น10 ปีขึ้น
ค่ะ
รุนแรงแค่ไหนฮะโรคกระเพาะ
ก็ครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นโรคกระเพาะนะแบบปวดหัวแล้วก็ตัวสั่นแล้วก็เป็นไข้อะไรเงี้ยแล้วก็ เหงื่อจะแตกออกพักๆอะไรเงี้ยแล้ว
เป็นตอนไหน
ก็ เป็น
หมายถึงว่าเป็นเพราะไม่ได้ทานอาหารตามมื้อตรงตามมื้อแล้วจะมีอาการนี้หรือเป็นทุกเวลาได้เลย
อ๋อ ค่ะ เป็นที่ว่าเราทานอาหารไม่ตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเลยมื้อปั๊บจะมีอาการนี้เลย
ก็ จะอาการปวดแสบออกร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วพอกินลงไปแล้วเป็นไง
ก็จุก
จุก
จุกสักพักมันก็จะค่อยคลายออกอะไรเงี้ย
คุณหมอให้ยาอะไรบ้างฮะ
ก็มียาลดกรด
ยาเคลือบกระเพาะเหมือนกัน
อะไรเงี้ยค่ะยาเกลือกระเพาะค่ะ
10 กว่าปีก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นค่ะ
แล้วใครมาบอกว่าบิมช่วยได้
อ๋อพอดีเปิดหนูก็นวดลูกค้าไปเรื่อยๆพอดีมีคุณป้ามาบอกหนูว่าเนี่ย เป็นภูมิแพ้ ใช่ไหมโรคกระเพาะใช่ไหมเนี่ยทานตัวเนี้ยจิบจิบอะไรเงี้ย
<laughs> ตัวนี้จิบจิบอ๋อ
เป็น <laughs> ก็เลยว่าโอ้ยครั้งแรกก็ไม่กล้าทาน
อ่าฮะ
กลัวอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยแฟนเขาเป็นภูมิแพ้อยู่มาประมาณเป็น10 ปีเหมือนกันละค่ะ
ก็เลยให้แฟนกินก่อน
ให้แฟนลองก่อน
เวลามันเป็นอะไรมันจะได้เป็นก่อน
<laughs> ค่ะ
รักแฟนนะเนี่ย
ค่ะ ให้แฟนทานก่อนแฟนแบบว่านอนไม่ได้เป็นหอบเป็นหืดอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็เลยเอ้ยทานก่อนเธออะไรเงี้ยให้ทานประมาณหมด2 ขวด2 ขวดก็เลยแบบดีขึ้น
สองขวดนี่ประมาณ 100 เม็ด
ค่ะ
ทานวันละกี่เม็ด
วัดเช้าสองเย็นสองค่ะ
เช้าสองเย็นสองรู้สึกอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ เขาดีขึ้นนอนได้ไม่ไอ ที่ว่าเป็นหอบเป็นอะไรก็เบาขึ้นแล้วก็เอ้ยแล้วก็เลยหันมาดูแลตัวเองมั่งอะไร
อืม
<laughs> ก็เลยมาทานตัวเอง
อืม
ดีขึ้นเห็นเขาแฟนเขาดีขึ้นแล้วก็เลยเอ้ยฉันเอามั่งอะไรเงี้ย
อืมอืม ลองทานอยู่กี่วันถึงรู้สึกว่ามีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสุขภาพ
<laughs> ก็ประมาณ2 อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ2 อาทิตย์3
ครับ
อาทิตย์ก็เริ่มจะเอ้ยแสบร้อนอะไรก็เริ่มดีขึ้น
ไอแสบร้อนกระเพาะใช่ไหม
ค่ะที่ท้องผูกอะไรก็เริ่มดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ขับถ่ายดีขึ้นด้วย
ค่ะขับถ่ายดีขึ้นแล้วก็ที่ว่าโดนแอร์เป็นภูมิแพ้ที่ว่าน้ำมูกไหลก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
เออ งั้นต้องไปถามอาจารย์พิเชษฐ์ ทำไม ทำไม บิมมันเหมือนกับยาผีบอกนะ กินเม็ดเดียวมันไปสามสี่โรคอ่ะ
ครับ คือมันไป
คือถ้าปกติยาทั่วไปเนี่ยยาแก้ปวดมันก็แก้ปวดมันไม่แก้หวัดถูกไหมฮะอาจารย์
ถูกต้อง คือมันไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวนะแล้วก็ไปทำงานที่ต้นตอนะครับเอาว่าอาการเกี่ยวกับโรค หอบหืดก่อนนะครับ
อ่าภูมิแพ้
ภูมิแพ้นะฮะซึ่งเกิดขึ้นในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็บอกว่าเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว TH2
ครับ
มันมีสูงไป
อืม
แคปซูลที่ใช้ผมก็จะเป็นสีเขียว
สีเขียวใช่ไหมครับ
สีเขียวค่ะ
สีเขียวนะครับ2แคปซูล4แคปซูลต่อวันเนี่ย ในวันที่15เนี่ย มันจะเพิ่มเม็ดเลือดขาว TH1 นะครับ แล้วเพิ่มเม็ดเลือดขาว T regulator ทั้งสองตัวเนี่ย มันจะมีหน้าที่ไปกด TH2
ครับ
ให้ลดลง
อืม
เมื่อ TH2 ซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการแพ้ภูมิตัวเองและภูมิแพ้ทั้งหลายแหล่เนี่ย
ครับ
มันลดลง อาการก็ดีขึ้นหอบหืดก็ดีขึ้นแล้ว โรคปวดโรคกระ
กระเพาะ
เพาะนี่ให้เจ้าแม่โรคกระเพาะเขาเล่าให้ฟัง
โรคกระเพาะก็ส่วนใหญ่ก็เกิดเนื่องจากมันมีแผลนะคะอักเสบขึ้นมา
ครับ
แล้วก็กรดเนี่ยมันจะไ
ไปกัด
ปกัดกระเพาะไป ทำลายเนื้อเยื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าที่มันเกิดการทำลายเนี่ยเกิดเนื่องจากอะไรนอกจากกรดแล้วก็ยังมีเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งชื่อ
ครับ
Helicobacter pylori
อืม
ตัวนี้จะหลั่งสารพิษ
อืม
ซึ่งสารพิษนี้ก็จะไปกระตุ้นให้ TH2 เนี่ย มายังบริเวณกระเพาะอาหารแล้วก็หลั่งสาร คือ interleukin 6 กับ interleukin 1 beta ซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็จะเพิ่มการอักเสบมากขึ้น
อืม ครับ อืม อ่าฮะ
นะฮะ
ก็ไปใช้หลักการเดียวกัน
ก็ใช้หลักการเดียวกัน
เหมือนกับโรคแพ้อากาศเออ
มันก็ออกฤทธิ์เหมือนกับที่เป็นโรคภูมิแพ้นั่นแหละคือไปกด
อ๋อ
TH2 ลงไปพอกด TH2 ก็สารที่หลั่งออกมาก็ลดลง
คือ ครับ
ลดลงแล้วก็ร่างกายก็สามารถรักษาตัวเองได้
เมื่อกี้อาจารย์นำไพพูดถึง Helicobacter pylori ซึ่งก็เป็นเชื้อเหมือนกันนะฮะ
ครับ
แต่สาเหตุที่ เชื้อนั้นนะตาย
อืม
นะจากการกินแคปซูลก็เพราะว่า มันมีการเพิ่มขึ้นของ TH1 ไง
ครับ
นะครับ TH1 ซึ่งเป็นตัวที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายอยู่แล้วไปกระตุ้นให้
ครับ
macrophage คือเม็ดเลือดขาวนักฆ่าเนี่ยจัดการกับไอ้ของแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย
อืม
นอกจากนี้ แคปซูลเนี่ย
ครับ
มันยังไปเพิ่ม TH17 นะซึ่งขณะนี้ก็เป็นที่ทราบดีว่าเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีความสำคัญมาก จะไปเร่ง
อืม
T macrophage คือเม็ดเลือดขาวนักฆ่าเนี่ย
ครับ
จัดการกับสิ่งแปลกปลอมนะครับ
อืม
ไอ้ Helicobacter pylori ซึ่งกัดกินอยู่ที่ผนังลำไส้ของเราเนี่ยก็คือเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งนี่แหละ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับมันก็ถูกเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มขึ้นมา
ถูกกำจัด
TH17 แล้วก็ Treg ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ไปกระตุ้นให้มีการจัดการกับไอ้เชื้อนี้ให้หายไป
ครับ
อาจารย์นำไพเคยทดสอบผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับ
อืม
แล้วก่อนที่ถึงตรงที่เรารู้กลไกการทำงานที่แท้จริงหลักๆเนี่ยนะ เราก็ยังรู้ต่อไปว่าในแคปซูลของเราเนี่ย มีสารที่เราสกัดออกจากมังคุดตัวหนึ่งที่ว่า GM1
อืม ครับ
นะ GM1 เนี่ย สามารถจัดการกับเชื้อแบคทีเรียได้ฉมังมากๆเลย
อืม
1ส่วน1ความเข้มข้น1ส่วนในล้านส่วนของสารละลายก็จัดการกับเชื้อแบคทีเรียได้แล้ว
อ่าฮะ
แล้วถ้าไอเชื้อมันอยู่ในกระเพาะเนี่ยนะครับแคปซูลเรากินเข้าไปแคปซูลมันแตกมันก็สัมผัสกับไอเชื้อเนี่ยค่อนข้างจะเร็ว
อ๋อ
มันด้วยกลไกที่ร่วมด้วยช่วยกันระหว่างความการสร้างภูมิคุ้มกันจากเม็ดเลือดขาว
ครับ
และจากการสัมผัสกับ GM1 เอง
GM1
นะก็ทำให้เชื้อ Helicobacter pylori หายไป
อืม
Operation bim หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ